ตา สระ สระ บทธิดาวัดเจดีย์หอย จง เจริญ
สาธุ นะติตังพระยามะนาคะอภินังนาคาสาธุโนพันเตยะมะยะมะ ลำดับนี้ข้าพเจ้า จะได้ขออัญเชิญเจ้ากรุงบาดาล ปากแห่งพระยานาคราช ทั้ง14หัวเมือง4ตระกูลใหญ่ หากมาดแม้นการอัญเชิญในครั้งนี้ สื่อไปถึงนาคราชพระองค์ใดที่ถือศีลจำศีลในพรรษา ข้าพระเจ้ามิขอรบกวนการถือศีลจำศีลแต่อย่างใด และขอโมทนาการในครั้งนี้ขอบุญนั้นๆจงสำเร็จแก่ท่าน เหล่านาคราชพระองค์ใดมิได้ถือศีลจำศีลบำเพ็ญเพียรในพรรษา และยังมีภารกิจช่วยเหลือมวลมนุษย์ ขอจงรีบรุดเสด็จเข้าสู่พิธีกรรม เพื่อโปรดประทานพระพรในครั้งนี้ เสียง กึกก้อง กำรนา ทั้งปีพา รา ตะโพ เสียง ประโคมเลื่อนลั่น ถึงบาดา กราบน้อมเชิญ ปู่พุทธนาโช องค์ราชา เชิญมา สู่มา โอ เชิญ สาย เจ้าบาดาล นาคา และนา เค
พญา นาคราช พญา นาคราช
บุตรส่งมาสี่ ขอเชิญ น้องขอ พระองค์ท่าน ลงราบมัสการ ขอจ้า องค์พระยานาคราช นาคา พุทธบาทแห่งราชา
ปู่สิงโหราชา สิงโหราชา เจ้าโตพุทธนะโต องค์นาคาธิบดี แห่งเมือง รัตนวดี ถิ่นฐาน วัดเจดีย์หอย ปทุมธานี
สถานที่นี้จากพิธีไอ วัดเจดีย์หอยนันไซ ไรหา เชื่อมโยงรุ่งพนา โบราณมา เขตเท้านาคา ทิพดี วิสุทธิเทวา อัลลักเลิศวิสุทธิเทวีประเสริฐเป็นนำมา น้องอเทนจอมเจ้า นคราเชนประเทศไทยเจ้า เจ้า บาดา
และมเหสี ผู้บารมีเจ้าปู่พุทธนันทงราชา เถิดเจ้าย่า ประทุมมาวดี นาคินี แห่งกรุงรัตนวดี ถิ่นฐานวัดเจดีย์หก
เชิญปู่ศรีสุโธ ผู้ทรงฤทธิ์ ห่วงคำชะโนดศักดิ์สิทธิ์เป็นนักนา เชนองค์ยาสีพระบุญมา น้องพระวราภา เจริญญาณอนันตนาคราชผู้ยิ่งใหญ่ กราบพระภูมิใน พันนา น้องอัเชน ลูกไอ้ละวละทา เชนมาเทองค์พระยา นาคราช เปิด เปิด เปิดวัดบาดาลเปิด
เชิญแห่งพญานาคราช ผู้มีตระกูลอันสูงศักดิ์ ประทับอยู่บนวิมานสวรรค์ พญานาคราชผู้มีกายเป็นสีทอง ประตูแห่งปู่ท้าววิรูปักโข นาคราช
แจ้งประจักษ์แต่โบราณวินาศไว้กล่าวว่าภูมิใด นครนา นาคราชสีตระกูลน มธา เชิญเสด็จเทพดา ประทานพรขอไหว้วิงวอนพระคุณวิรูปักษ์ นาคสีทองประจักษ์เป็นหลักฐานทั้งเอราปัฏฐะพระโคทองพระโคการสีเขียวเชิงยา ไม่ไหว พระพุทธพระยาปุตตะเช สีรุ้งสันเส นทันจา ทักกันหาโคตมา เสด็จมา พระโกศสีดำราชา พระยา ตระกูลสีทองตระกูลวิรูปักษ์ อีกทั้งเอราปัฏฐะตระกูลสีเขียวมรกต ฉัตรพระยาปตะตระกูลสีหลุง ตระกูลสีดำปัญหาโคตมะ อัญเชิญไปจนถึงเจ้าท้าวนาคาสุพรรณเร
วันนี้ทั้งสี่ตระกูล เชื่อมโยงอยู่ที่วัดเจดีย์หอย เป็น วัง ยมนาค ของทะเลและมหาสมุทร แม่น้ำอันยิ่งใหญ่ ที่ได้ชื่อว่าเป็นแม่น้ำลุ่มน้ำโขง
ลุ่มแม่น้ำชีมูลไหลผ่านลงจาก แม่น้ำโขงและทาจา เชื่อมต่อจนถึงกรุงบาดาล ตลอดกาลวันละทา พระจอมองค์เชิญเหล่าพระยางูผู้มีฤทธิ์ พระยาจงอางศักดิ์สิทธิ์ฤทธิ์อัญเชิญนาคเชิญเมฆควันทานอัญเชิญมา แม่ภรยาจงอางเผาจา ขอเชิญ มา แม่ภรยาจงอางวัดห้วยกรด อีพระยา งูใหญ่ ลูกชิ้นโบตัก เธอ แม่พระยางูเขียวและงูขาวแม่พันเหล่ายิ่งใหญ่ อะไรหา แม่ได้นำลูกน้อยลองหารา น้ำมันใส สง่า เย็นจับใจ ส่วนตัวพ่อนำเฝ้าอะไรเมา เฝ้าประคองลูกน้อยตั้งใจไม้ สามน้ำแม่ลูกลองลอยไป ในวังน้ำใส ลูกน้ำโข ลูกขอตั้งจิต เชเทนา เจ้าลูกน้ำโข เจ้าบาดาลนา พนักผิดเหตุ บุญส่งวันชาติมาเสพ ร่วมกัน บรรเลงรัก ด้วย มนต์เสียง แคน สาธุเด้อสิบนิ้วพนมโย ประนมขึ้นเหนือขอบเขตวัดท่าไว น้อมประนมไพ่